ពងវងពងបាក់ពងវងបាក់ពងវងពងបាក់ពងវងស្រីស្រីរំទីលបោតសរងវាំងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះ។
ท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมมีคนโทรมา เอาล่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้แม่ผมโทรมานะ ดูเงินผมดิ <laughs> เยอะเปล่า ซึ่งนี่คือรางวัลประจำวันนะครับนะรางวัลประจำวันคืออะไรวะ โอเคเรามาเข้าสู่เกม ARBS กันเลยท่านผู้ชมไป let's go ซึ่ง ดูนี่ครับ ตูมนี่สนาม วิ่งนะครับนะแต่ว่าทำไมมันสั้นจังวะ ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไปตัดต่อใส่เสียงทีหลังอะไรต่างๆมากมายนะครับนะ ดูดิสิ แล้วดู จึงดูความยิ่งใหญ่อะไรกัน นี้นะ พี่ตัวจากนอนพี่ตัวจากนอน พี่ตัวชักดิ้นชักงอว่ะ ไปจมเอาทำไมพี่ตัวเลือดลดอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าพี่ตัวเลือดลดมาก่อนเอาเฮ้ยเอาไม่นะจะ เกิดอะไรขึ้น เสกตัวดาทอ ARBS มา มันมาแล้วโอเคท่านผู้ชม ผมจะเกลียนมันดู <laughs> รอเกลียนกันสักคนหนึ่งดูน่าจะไม่เสียหายเนาะ จ้านะ ตกไปตายกับพี่โตเลย ใจแล้วท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา ฆ่าสัตว์นั่นเอง โหดร้าย อย่าหาว่าผมโหดร้ายเลยเถอะ อันนี้มันเกมไม่ใช่ในชีวิตจริงอะนะเฮ้ย รอดได้ไง นี่รอดได้ไง ดีนะเป็นเวอร์ชันเก่าถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่มันอยู่นี่แล้ว ถ้าตัวละครตัวหนึ่งเลยที่ผมยังไม่แนะนำคือ เจ้าตัวละครที่มีนามว่าเดอะนั่นเอง แล้วก็เดอะ V2 นะครับนะเจ้าเดอะ V2 นี่เถื่อนกว่านะ นี่เดอะ V2 จะมีน้ำอ้าวชิบหายแล้วไง ตกตาย แล้วมันจะมีเครื่องปั่นมหาปลัยนะครับนะนี่เครื่องปั่นมหาปลัย โหดอยู่นะอย่ากับโกสไรเดอร์เลย เฮ้ย แม่เจ้านั่งได้ เป็นตัวละครแรกในโลกนะครับน่าที่นั่งได้ ไม่อยากเชื่อ อะ ไม่ ตกไปใส่ช้างโง่ตกไป เจ้าเอือ อีกตัวหนึ่ง ตกไปเลย เจ็บ ทำไมไม่ตกตกไป จัดแวร์วูฟเนี่ยท่านผู้ชม ตัวก่อเรื่องเลย เนี่ยตัวก่อเรื่องความแหลกแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก่อเหมือนกันละคือเนี่ย กอโลเดอะไจแอนนะครับนะ โอเคย้ายแผนที่ดีกว่าท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสร้างเขาวงกตกัน เขาวงกตยังไงเขาวงกตลอยฟ้า น่ะ จะวางสักประมาณนี้ มันก่อตัวกัน กลายเป็น เขาวงกต อาจจะมีเสียงอะไรแทรกนะครับเพราะว่าผมดูวิดีโออยู่ นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมเห็นปะครับ อยากจะพูด อันนี้คือทางเข้านะครับนะมัน เล็กมากเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เข้ากับทางออกเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทางออกเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเดี๋ยว เนี่ยเห็นง่ายไหมครับ มา ลองเสกตัวละครน้อยๆอย่างวัวลอยชมพู่ดู ยูนิตน้อยๆนะ ลอง unit ที่เล็กที่สุดในโลกดูครับอ่ะ ใช่ไอเพจผมเป็นไร ออกอ๋อ ARBS มันเริ่มเละแล้ว ท่านผู้ชมครับ ARBS เริ่มเละแล้วมันเริ่มที่จะพังผมไปเรื่อยๆแล้ว ใช่มันเริ่มจะเละขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ดูนี่ท่านผู้ชม เราจะมา radiation TikTok กัน
นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำกันเหมือนนัดกันไว้
เรื่องมาที่ช่องนี้ <laughs> อาจจะปะเฮ้ย
สร้างกำแพงเอาไว้ ใจไม่แข็งเท่าไหร เบื่อจะโดนทำร้ายบล็อกไว้ก่อน
กติกาเป็นเงี้ยไม่ไหวก็กลับไปนอนเข้าใจแล้วก็คอยเธอเดินตรงเข้ามาจะได้รู้ว่าตัวฉันเป็นยังไง
ร้ายแต่ไม่แรงหรอกมันก็แค่สไตล์คุยกันได้สบายเธอไม่ต้องกลัว ร้ายแต่ไม่แรงหรอกเคลียร์กันได้ชัวร์ confirm ว่ารักรัวๆไม่งั้น bye bye สร้างกำแพงเอาไว้ ใจไม่แข็งเท่าไหร เบื่อจะโดนทำร้ายบล็อกไว้ก่อน
กติกาเป็นเงี้ยไม่ไหวก็กลับไปนอนเข้าใจแล้วก็คอยเธอเดินตรงเข้ามาจะได้รู้ว่าตัวฉันเป็นยังไง
ร้ายแต่ไม่แรงหรอกมันก็แค่สไตล์คุยกันได้สบายเธอไม่ต้องกลัว ร้ายแต่ไม่แรงหรอกเคลียร์กัน
นี่ครับ ซัมมอน อย่างเงี้ยแหละ ดิ
What's the matter?
It's not my fault. It's me.
Where's my beak? Beautiful. I don't hate you.
We
We can play together.
Hello, everyone.
Who are you? I assure you.
Oh, hi.
Scenario.
Don't be shy.
Encore!
Fascinating.
You won't die.
Ready, just like.
Trick this old bird.
Jar.
Well, hi there.
Are you ready?
I smell pizza.
Where are you?
ปะปงวงปงปะปงวง
เอาเฮ้ยดิ
ปะปงวงปงปะปงวงស្រីស្រីរំទីលបោសរងវាងខ្លាំងពេកជ្រូបាត់ខោក្នុងផឹកតិច សោះអស់ 100 កំប៉ុង ចង់ដេក ផ្ទះឬចង់ ដេកមុងមើលមុខអីឬមួយចង់បង ខ្ញុំ ពាក់អាវមី ស្ទឹងឡងបង
เห็นดีทีนะครับ เปลี่ยนเพลง เฉยๆ อ๋อช่องเอจะโอ แยกเสียอะไรตอนนี้เนี่ย
បាក់ពងវងពងបាក់ពង វង
อ่ะ ช่องนี้ผมจะได้ให้ฟังสักทีหนึ่ง นะอันนี้ต้นฉบับนะครับ ท่านผู้ชมหรือผู้ชมปลอม ปลอม นี่แหละต้นฉบับ
ปะពងវងពងបាក់ពងវងបាក់ពង វង ពង បាក់ពង វងស្រីស្រីរំទីលបោសរងវាងខ្លាំងពេកជ្រូបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះ ឬ ចង់ដេក មុង មើលមុខ អីឬ មួយចង់បងខ្ញុំពាក់អាវមីស្ទឹង ឡង
เนี่ยมีเสียงไฟด้วยเห็นไหม จะสังเกตได้ว่ามันเป็นเพลงเดียวกับที่พี่โตทำเลย แต่มันแค่ยาวกว่าเฉยๆ โอเคออกจากเฮนรี่สติ๊กมินดีกว่า
สวัสดีค่ะและนี่คือ
ให้เลือกแล้วว่าใคร ก็เขาโคตรแมนอะ โคตร แมนไอ้ปื๊ดเอ้ย จะไม่เลือกสมชาย เอ้ยไม่เข้าจ้ะ ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าบ้านไหนมันเป็นอย่างนั้นวะ ไม่เข้าแทนคนตาย เออหนีสักทีหนีจากไมเคิล เมื่อกี้มีประดาบริษัท ทหารต้องใส่เบิดอ่ะ อ๋อ เอ้ยยักษ์ก่อน เจ้าตัวนี้แหละ ไททันปะ โคตรแม่ เออไม่ต้องไปวิเศษกันนะเฮ้ย อย่าอมตะวะ ผู้ชมอย่าอมตะก็นี่ไงล่ะ ช่วงแรกเรียกไอ้สมชายนะ แต่มันก็ค่อยๆแมนไปทีละครึ่ง เขาโคตรแมนนี่อมตะนะ ติดปูก่อสร้าง ไมเคิลแจ็คสันเหรอ ไมเคิล ฟนเฟดดี้
It's time to take your final bow.
vs Google
It's time to take your final bow.
Thank you for depositing 5 coins.
Thank you for depositing 5 coins.
I don't hate you.
Time to take your final bow.
Thank you for your final bow.
It's time to take your final bow.
Thank you for depositing 5 coins.
Thank you for depositing 5 coins.
I don't hate you.
ไปคอย
I don't hate you.
Come close, help me count my teeth.
Come closer. Help me count my teeth.
Don't be shy girl, go bananas, shake ya body like a belly dancer.
Don't be shy, girl, go bananas.
เออ
Shake your body like a belly dancer.
รายโยกเวดดี้ว่ะ
No, I came to this event to be entertained.
เฮ้ย ผู้ปัด KFC
What do you know about chicken?
ท่านผู้ชม ผู้พัน KFC ว่ะท่านผู้ชม
Chicken? Anybody in their right mind knows that KFC's Chicken Little is the world's best chicken sandwich.
เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมครับเสียงเพลงคุ้นๆไหม ทำไมเพลงคุ้นๆจังครับท่านผู้ชมให้ทาย
Excuse me.
You heard me.
เสียใจที่เหลือใต้
เริ่มแล้วเพลงต้องแก้เป็นชายชาตรีครับผม
หมอนยามนอนซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know
พ่อดูฟุตบอล KFC ดิ
why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำ
No, I came to this
เดี๋ยวผมไปหาเบียงฟังก่อน ฮะ
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าไอ้เรื่องพันนั้นมันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาฟังก่อน
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไป
ท่านผู้ชมครับริคาร์โดไมลอสก็มา
พี่รั้งไม่ได้ และแม้
หนังก็มาด้วยท่านผู้ชม
don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
ผมขอเปิดหน้าในครั้งนี้เลยนะกันนะครับท่านผู้ชม
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
หน้าที่ผมคือ
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ
ผมขอเปิด
แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้
ใช่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ท่านผู้ชม
don't know
โอเค
why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยาม
เดี๋ยวผมไปหาฟังในยูทูบกัน
ពងវងពងបាក់ពងវងបាក់ពងវងពងបាក់ពងវងស្រីស្រីរំទីលបោតសរងវាំងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះ។